เห็นเขามีอยากมีมั่ง ต้องทำไง กระจังหน้าออกแบบใหม่ไม่ซ้ำใครในตลาด ชุดสเกิร์ตรอบคันข้างหน้าแต่งแบบหรูหรา ไฟหน้าแยงตามีรุ่นนี้แถมไฟ daylight ให้ด้วย สว่างไม่พอเพิ่มไฟตัดหมอกและไฟเลี้ยวทางด้านล่าง เท่เกินใครออกแบบดีไซน์ ล้ำหน้า โลโก้นี้ไม่ได้มาง่ายๆ ถ้าไม่ใช่เจ้าตลาด พร้อมสติกเกอร์ไม่เหมือนใคร ล้อแม็กอัลลอยขอบ 16 นิ้ว สีดำ ทำไมต้องดำ เพราะมันเท่ ทำไมต้องตัว X เพราะมันไม่มีเหมือนใครในตลาด ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง มองเห็นแต่ไกล ใครก็ต้องสังเกต แต่งสเกิร์ตมาให้พร้อม ไม่ต้องไปผ่อนเพื่อทำเอง ไฟท้ายยอดฮิตติดลมบน หายกันทุกวัน ยังต้องบ่นและต้องหากันต่อไป กันชนท้ายแบบ built-in สวยตั้งแต่เกิด คาดหน้าไม่พอ คาดหลังก็ยังมี พร้อมกล้องส่องหลังแบบ Full HD X Series ชื่อนี้การันตี ความสวยงาม ภายในอย่างรถสปอร์ต แต่ราคารถกระป๋อ เบาะทรงสปอร์ตนั่งสบาย นุ่มตูด มีตัว X เพิ่มมาให้ ภายในแคบกว้างขวาง นอนเหยียดยาวได้สบาย พวงมาลัยรถ หรือพวงมาลัยเครื่องบิน ทำไมมันซิ่งและดูหรูขนาดนี้ เกียร์ 6 สปีด มันดียังไง มันดีตรงที่มีเกียร์ 6 จอสัมผัสเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธ ฟังเสียงกังวานกระหึ่มนำไกล ดังไกลไปทั่วโลก เพจแต่งด้านในไล่ระดับสีดำแดง สวยจริงๆเลย เพดานรถสีดำสูงไปไหน กล่องเก็บแว่นตาพร้อมไฟอ่านแผนที่ ราตรีนี้ไม่มีหลง มีไฟส่องสว่าง ใส่ใจทุกรายละเอียด ขนาดแป้นเกียร์ยังหุ้มหนัง กุญแจมี2ดอก เป็นกุญแจรีโมท ติดตัวไว้1ดอก อีก1ดอกติดไว้ที่เมีย ทางด้านหน้าแต่งแบบนี้นึกว่ารถสปอร์ตราคาหลักล้าน แต่คันนี้ราคาหลักแสน อยากได้คันนี้แล้วนะสิ ใช้เงิน 26,900 บาทเท่านั้น X Series สวยทุกมุมทุกจุด ทุกวัย ทุกเพศ สามารถออกรถได้ สุพจน์คนน่ารัก 0819713914 เธอสวยทุกนาทีที่สัมผัส และหลงรักกับเรา อีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคี ที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์